ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำสลัดตราคิวพี เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ บีทาเก้น ชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
ช่วงครัวคุณหรีดวันนี้เมนูฝรั่งหน่อยนะคะ แต่เป็นฝรั่งที่คุณทำได้ เมนูของเราวันนี้เป็น Creamy Crab Salad Burger เพราะคุณจะมีอันเนี้ยติดบ้านไว้อยู่แล้ว เขาเรียกว่ามายองเนส My Type QP และมันก็ง่ายมากเลยนี่ มันบีบนี่เลยนะคะ สบายสบายเลย มายองเนส My Type QP รสชาติกลมกล่อมมาก ทานง่ายๆ เหมาะมากกับผู้เริ่มต้นทานมายองเนสมีติดบ้านไว้เลย บีบใส่อะไรก็อร่อยเมนูของเราวันนี้เป็น Creamy Crab Salad Burger เพียงแค่ท่านไปซื้อขนมปังเบอร์เกอร์มา แล้วก็ผ่าครึ่งปึ้งเอาไปจี่ในกระทะค่ะ ไปจี่เลย นี่เลยปึ๊บ จี่ไว้เลย นี่ อย่าเพิ่งใส่เนยใส่อะไรทั้งสิ้น เอาแค่ให้มันมีความรู้สึกละอุละอุนิดหนึ่ง ตอนนี้เราได้บีบมายองเนส My Type ไปเรียบร้อยแล้ว และตามด้วยอะไร มัสตาร์ดค่ะ เอามัสตาร์ดลงไป แล้วก็fresh cream ลงไป คนเลย ตามด้วยพริกไทยดำนี่เลยนะคะ พริกไทยดำอันนี้สำคัญนะคะ ตรามือที่หนึ่งเช่นกัน ตามด้วยเกลือเสริมไอโอดีน ตรามือที่หนึ่งติดนะไม่ต้องเยอะเพราะอะไร มายองเนสของเรากลมกล่อมอยู่แล้วรสชาติได้เลย มาตรฐานความอร่อยญี่ปุ่นนะจ๊ะคลุกเคล้านี่หน้าตามายองเนสเหมือนประมาณตีไข่ นี่ดูดี สีดำๆนี่คือสีพริกไทยของตรามือที่หนึ่งแล้วจ้ะ นี่เลยคลุกเคล้า มายองเนสครีมสด หอมสีสันกลิ่นมัสตาร์ดมา พริกไทยมา มายองเนส QP มาเพียบพร้อมหมดแล้ว ตอนนี้ซอสเราได้เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะค่ะ ไปกันต่อขนมปังปึ๊บนี่ ร้อนกำลังงาม อย่าร้อนเยอะจนเกินไป นี่เลย จีปุ๊บแน่ เสร็จปั๊บถ้าเราอยากจะให้ร้อนอีกหน่อยเอากดไว้ เดี๋ยวเราจะเอาเนยมาลงละ ตอนนี้เรามาหั่นผักกันก่อน เดี๋ยวมาทำการหั่นใส่ถุงมือกันก่อน นี่คือถุงมือ food grade นะจ๊ะ ให้ใส่ได้พอดีมือมีหลายคนบอกว่า โอ้โหคุณหรีดใส่แล้วทำงานไม่ได้ ก็เพราะอะไรบางทีถุงมือมันใหญ่กว่านิ้ว มันก็จะทำให้แบบลุ่มล่าม และที่สำคัญที่สุดต้องเป็น food grade ค่ะ มีดที่หรีดเลือกใช้เป็นมีดตรานกเพนกวิน รุ่นคิงสตันกรรมวิธีการผลิตชุบแข็งที่ลบ 100 องศา จึงทำให้คมนานมาก เขาเรียกว่ามีด Vegetable Knife KR 7 นิ้วนะคะ เสร็จปั๊บเอาเนยมาลงนี่ นี่ หรือคุณจะเอาเนยใส่กระทะ นี่ คือเลือกได้หมดนะคะ เพราะยังไงก็ตาม เราจะเอาขนมปังของเรา มาจี่อยู่แล้ว นี่ ไปอย่างนี้เลย ปึ๊บ นี่ มา นี่อย่างนี้เลย แบ่งเนยมานิดนึง นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ใส่มาตรงนี้ ทาไปบ้าง กะหล่ำปีขาวลงไป หอมหัวใหญ่ ลงไป พริก bell pepper กระดิ่งนะจ๊ะ แล้วก็แครอทชอบมากชอบน้อยใส่ลงไป ตามด้วยกะหล่ำม่วงด้วยนะคะ ทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตามด้วยปู เพราะเมนูของเราชื่อว่า Creamy Crab Burger นี่หัวใจอยู่ตรงนี้แหละ QP มายองเนสไม้ไทย นี่ผสมกับตัวมัสตาร์ด ผสมกับพริกไทยตรามือที่หนึ่ง เกลือเสริมไอโอดีนตรามือที่หนึ่งเช่นกัน เอาคลุกเคล้า นี่ขนมปังเนยของเราหอมฉลุยจริงจัง นี่คลุกเลย เสร็จปั๊บมานี่เลยปึ๊บ เพื่อที่จะทำการเตรียมเสิร์ฟ เฟรนช์ฟรายรองรับเรียบร้อยแล้ว อ้าวละ ปึ๊บ นี่ กำลังงามเลยจับแล้วละมุนละมุน ใครชอบอะไรมากชอบอะไรน้อยก็เลือกเอาได้ตามใจชอบ เพราะเราจะรู้สมาชิกในครอบครัวของเรา คนนี้ชอบผักผสมปู คนนี้ชอบปูอย่างเดียว ก็ได้หมดนะคะ อันนี้ก็ต้องเอาใจครอบครัวเรานิดนึง นี่เลยนะคะปึ๊บ มาอีก นี่ปึ๊บ เอาละอันนี้ Creamy Crab Burger สลัดของเรามีทั้งกะหล่ำปลีขาวกะหล่ำปลีม่วง onion นะใส่ลงไปประมาณนี้เลย แล้วก็นำมาปิด นี่เจ้าไส้มากไส้น้อยได้หมด แล้วก็เรียงมาเคียงข้างกับตัว นี่ค่ะ เฟรนช์ฟราย เรียบร้อยแล้วเมนู Creamy Crab Salad Burger
Happy Life ครัวคุณหรีด